คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมมื้อนี้สิเดินทางมาหาอแคนดงนะครับสำหรับอแคนดงงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้95ตัวเดียวนะครับแต่ว่าที่เพิ่นได้มา3ตัวแต่เพิ่นให้95ตัวเดียวเพิ่นให้ตัวใดนะครับไอ้ของพ่องอีกตัวหนึ่ง
เพิ่นให้มา ที่เพิ่นได้มานั่นเพิ่นให้มา395
395 โอ้
เราตัดเอาแต่95ให้เฮา
คันว่าเพิ่นให้ปล่อยมาเพิ่นให้ทั้ง3ตัวให้พี่น้องเฮาไปแยกเอาเลยนี่ก็สิมีโชคกันอยู่เด้เนาะ
แม่นก็จะได้โชคกันไป
ครับน่าสิได้35จังซี่นะครับแต่เพิ่นก็มั่นใจเพิ่นว่าเพิ่นมัก95เนาะเพิ่นก็เลยให้95แต่ค่ะถ้าเกิดว่าเพิ่นให้395มาให้ FC เลย3ตัวให้พี่น้องเฮาไปตัดไปแจงเอานี่ก็น่าจะมีโชคกัน สำหรับงวดวันที่30ธันวาคมนี่ เพิ่นเปียวมาแล้วติ
มันไปเอามาแล้ว
เปียวมาแล้วเหรอเลยโทรนัดทีมงานเฮาเข้ามา
แม่น
เอาแนวทางไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเขาเนาะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผมกับทีมงานเฮาสุภูสุช่องเนาะนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็น1กำลังใจแล้วนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไปพี่น้องไปหาออกแคนดงน้ำกันนะครับเพิ่นอยู่บ่เนาะนี่ เดี๋ยวโทรไว้บ่ล่ะให้ผมพ้อง
เพิ่นเรามาเมื่อวานมาฮอดมาเมื่อวานนี่
โอ้เราไปเอาแนวทาง
เราไปเอามาแล้ว
อยู่ไสเราไปเอาที่เราว่า
เราไปเอาภูมิอยู่ไอ้ภูมิอยู่บ้านไผ่
ขอนแก่น
พุ่ม
บ้านไผ่ขอนแก่น
ครับนี่บ่แม่นเลขสูตรเด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นเลขสูตรเป็นเลขพุ่ม
เลข
ภูมิ
เลขสายเวท
ครับ เลขสายเวทเลขพุ่มเลขนั่งเอาเลขเฮ็ดพิธีเอานะครับผมนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาตั้งแต่61พุ่นเนาะตั้งแต่งวด61นะครับผมนะครับมาหลุดงวดบางนึงนี่ครับผมก็บ่ถือว่าหลุดดอกครับแค่ว่า เพิ่นให้บ่ได้ให้บ่ครบ
งวดมันได้กันคักเพราะว่าเราได้กันคัก
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้มา 395แต่ออกแค่ดงเพิ่นมาตัดเอา2ตัวโตเดียวโคโล
95 นี่
95ให้เฮาก็เลยอันนี้
เราเคยตัด ตั้งแต่61มาให้นะ
นะครับสิเป็นจังไดครับพี่น้องก็เป็นแนวทางเด้ออู้พุ่นดินอนอยู่พุ่นดิไป
นอนทาง
ไปหาอาจารย์เอานะครับพี่น้อง
โทรศัพท์เฮาเครื่องหนึ่งอยู่ไสเนาะ
เอาอีกแล้ว
1ไลค์1แชร์1กำลังใจเด้อครับ
นี่เลย
ไปพี่น้องไปมุงน้ำกันเด้อนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับเด้อเราอาจสิบ่ได้ถ่ายอาจารย์นะครับผมนะครับเอาแต่เสียงนะครับเนาะกันวัด ไปพี่น้องครับไปหา อาจารย์นะครับเนาะ
ที่เพิ่นเรียกกันอยู่น่ะเอาไว้สามแยกเนี่ย
เล่นกันอยู่หั่น
เอาเดี๋ยวแยกได้เนาะแยกจาก3 5 6นี่เป็นก็สิได้
เออเขาซื้อ36
3 5
36 35 36
เออ
3 6
56
56
5 6แค่นี้ละ
63เด้
กันนี่3 6แล้วเด้
ใช่
เออเออนั่นแหละ
นี่เด้
โอ้36 63ได้3หาง
3 5 3 6 5 6ก็ได้3หางแค่นี้ละเลข3ตัวแจงออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนหาเก้านั่น ผู้ซอยเก้าเพิ่นไปเอาหนังไปฉายวะติ
อืม
บัดนี้อัน
เริ่มไหมอาจารย์ให้เลยเรียงไหมครับอาจารย์ไม่ว่าจะได้ที่แรกๆเริ่มต้นๆนะครับ
เอา
FC ยังเป็น
เพิ่นบวงสรวง3มื้อแม่นบ่ครับอาจารย์ไปทำพิธีอยู่3มื้อ
บวงสรวงสองมื้อ
บวงสรวง2มื้อคืนแรกนี่เอาหนังไปฉาย
แม่น
แล้วก็
มาเข้าอัน
มาเข้า
ผู้ไปส้มนั่นล่ะ
อ๋อผู้ไปเบิ่งหนัง
ผู้ไปเบิ่งหนังเบิ่งหยังอ่ะเขาไปจุดธูปจุดหยังไหว้เห็นไหม
ครับ
อืม อยู่ดีๆก็ซัก
สากลง มื้อนั่นคือบ่เฮาบ่เขาเจ้าบ่ได้บวงสรวงเขาเจ้าเอาหนังไปฉายซื่อ
ครับ ครับ แต่ว่าคน
คนไปเบิ่งหนัง
ไปกราบไปไหว้ไปขอนี่
แม่นเอาหนังไปฉาย3เรื่องว่า
ครับ
ซักขึ้นมาเราห้องว่าหาเก้า
บ่อันทั้งนี้ไปอัน ก็ไปอันนี้ซื้อไปไกลบ่ได้ไปอันนี้ปู่ดอกมันหั่นไกลสิไปวัด
ครับ
ไปจุดธูปบอกเจ้าอาวาสอยู่หั่นน่ะเลขมันเข้าในเด้อทั้งนี้ไปหั่นนะ
ครับ ครับ
เจ้าอาวาสเพิ่นแล้วอันมรณภาพไปแล้วล่ะ ก็เลยบอก
คืนแรกนี่ได้59เนาะ
ให้บอก
บัดนี้บวงสรวงนี่2มื้อ
เขาบ่ให้คนเข้าไป
อืม
หาเขาเขาบอกอยู่เลขนั่น
ครับ
แต่ว่าเขาบ่ให้ไผไปอันนี้
บ่ให้เขาไปร่วมพิธีนำ
คือ แม่นคือเขาโดนแล้วนะ
อืมครับ
โดนมาปีกายเนี่ยเขาโดนมา มันบ่เข้า เพราะว่า อิหยังของเขาล่ะเขาก็บ่ค่อยรู้เรื่องกับมันนะ
59เป็นการเข้าเนาะ
อืม
เข้าคนที่ไปขอไปไหว้ ห้องบอก59แล้วก็ทำพิธี2มื้อ
สองมือ
ได้356
ได้ตัวเดียวกันเลย
ได้ตัวเดียวกัน
ได้สามตัวจังซี่ล่ะ
ได้3ตัวคือกันได้ไหมครับ
เลขตรงกัน
คืออัน395บางหันล่ะ
อืม
แต่ว่าทางนี้บอกแต่ 95ทางนี้ก็เลยแถมเอาแถม35ให้35พรรษา
แม่ นะครับงวดนี้นะครับ อแคนดงนะครับบอกหมดสุดตัวเลยเด้อครับ3 5 6 5 9แยกให้กับ3 5 3 6 5 6
ก็3
3หางได้ชุด
4 9ที่ว่าฉายหนัง มือแรก59แต่ว่าสามตัวนี่มี3 5 6
อาจจะเป็นเลขล่างเนาะ
ก็
หาก
บ่ล่างกับบนนะครับบ่ฮู้คือกันเด้อครับผม
อาจารย์ว่าจะเป็นเลขล่างบ่ครับ
แม่น เพราะว่าม้วนสามตัวนี่จังได๋ก็เป็นเลขบนอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
แท่งบนหลายๆจะแท่งล่าง
โอ้
3 5 6แท่งบุญหลายๆ
แม่น
ที่มาทางล่างข้างบนบ่ครับหาเนี่ย
จังว่างวดนี้ย่านมาอยู่ เขาจะให้อีกงวดเดียวหั่นเด้ เขาจะให้อีกงวดเดียว
งวดสุดท้ายบ่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เนี่ย
บ่แม่นอีกงวดหน้า
อีกงวดหนึ่ง
อีกงวดหนึ่งโอ้อีกงวดหนึ่ง
งวดนี้แล้วสิให้อีกงวดหนึ่ง
แม่นก็พักไปสักก่อนเพิ่นว่า
อ๋อครับ
เพิ่นให้มาจากงวดแล้วครับจากที่เพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยครับ
นี่งวดที่4
นี่งวดที่สี่
นี่งวดที่สี่โอ้แสดงว่าเพิ่นสิให้หางวด
ก็ถือมาทั้งสี่งวดตัวนี่
ให้ห้างวด แม่นสิให้สู้รวยบ้านอันนี้แม่น
โอ้
ครับ
35659เด้อครับ FC ทุกท่าน
เอาถ้ามักถ้าชอบก็นำไปเนาะ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ สามตัวก็ ถ้าผู้ใดสิเล่นก็
ตัดเอาซะเนาะ
ตัดเอาก็ได้35 36 56เท่านั้นล่ะบ่หลาย
35มันก็ออกไปแล้วเด้
ครับ35ออกไปแล้วก็
ก็ยังเท่านั้น
เดี๋ยว53เนาะถ้ามันออกกลับ
แม่น ก็เป็นหาคู่
ครับ ขึ้นบนลงล่างน้ำเด้อพี่น้อง
ถ่ายรูปนะ
หมดดินนำ
มุดดิน
มุดดินพร้อม
<laughs> เราบอกให้มุดดินนะ
เอาหยิบจับ
สร้าง
สลากกินแบ่งแล้วก็มุดดินพร้อม อาจารย์บอกมุดดินพร้อม
ตัวเขาจังสิบ่เห็นเนาะ
แม่นครับมุดดินค่อยมีบ่มีคนหู
ครับ
หูคือเก่าแล้วมั้งครับมุดดินนะ
<laughs> ได้หลายๆบาท ได้ ต้อนรับปีใหม่
ตอนรับปีใหม่เนาะ
ไปป่ะนะ
เป็นคุ้มตาปูติ
ครับผมนะครับสำหรับออแคนดงนะครับหนึ่งวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับออแคนดงให้ 3 5 6 5 9 3 5 3 6 5 8เข้ามาแจงเอาบ่ครับในตัวนี้
แม่นอันนี้เขาแจงเอานี่
ครับมาแจงเอานะครับผม
35 36 56นี่เขาแจงออกมา
ครับจังหวัดก่อนเนาะออแคนดงเป็นไหมา3โอ้ย395ครับ 395 ได้มา
395
395 3 ตัวตรง3โอ้3ตัวเลย แต่ว่าออแค่ดงเพิ่นตัดให้95ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเฮาอันนี้นะครับเนาะ นำลงทุน บ่เข้าแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มาที่อแค่ดงเดินทางไปเอาอยู่ที่อำเภอจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นให้มา395นะครับถ้าให้3ตัวพี่น้องก็น่าสิไปจับนะครับจับไปแยกไปนี่เอาก็สิมีโชคเนาะอาจารย์เนาะนะครับตัวนี้อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนใหม่เพิ่นให้มา3ตัวให้3ตัวเลยนะครับคือ
356
356นะครับ356พี่น้องก็ไปแซวเด้อนะครับกับประมาทบ่ได้เด้อครับจัง8338นะครับแต่งวดที่8338เนาะนะครับที่ออกว่า38แล้วเอ้าสิซื้ออยู่บ่8338มาออก83อีกนะครับผมแล้วก็เว้นมาอีกงวดนึงก็ยังมา83อีกอ้าวก็อย่าประมาทใน
บ่แน่แล้วเนาะ
3553เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ
3553
ครับ5665ก็เป็นไปได้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดวันที่30ธันวานะครับ2564นะครับผมนะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับว่าไปตอมใดก็รีบแวะเข้าไปเมืองน้ำในเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ ครับ อาจารย์ครับผมกับฝากนะครับฝากถึงญาติธรรมกันนะนิมิต FC นะครับอาจารย์ครับในการแนวทางลงทุนในงวดนี้ครับผมยังจะฝากถึงพี่น้องที่เพิ่นรับชมอยู่บ่ครับญาติโยมนะครับ
ให้เพิ่นส่งมาใส่ปีใหม่
ให้ส่งมา
เป็นสุขมันปีใหม่
ถึกแน่นอนว่าซั่น
ถึงแน่นอน
ปู่เพิ่นว่าถึกแน่นอน ปู่ตาว่า วังหันเอาช้างไปเหยียบ บ้านนี้เอาม้าไปเหยียบ
โอ้ สร้างหมางัวควาย
บ่ได้ ช้างมันสิบ่สู้เขาว่าซั่น <laughs> เอาม้าดีกว่าว่าซั่นงวดนี้ เอาม้าไปดีกว่ามันเร็วว่าซั่น เอาเครื่องบินให้ บ่เอากูบ่เอาเครื่องบินกูสิเอาม้าว่าซั่น
นะครับผมนะครับอาจารย์นะครับบอกให้ละเด้อนะครับท่านผู้ชมถือแท้แน่นอน 100% นะครับบอกว่ามั่นใจนะครับเนาะงวดนี้นะครับปูเพิ่นให้มานะครับให้ FC ญาติธรรมกันและนิมิตนะครับถือการสปูทุกคนเด้อนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินและก็ทีมงานนะครับทุกท่านก็จะขอเดินทางต่อกราบลาอาจารย์นะครับเพื่อไปตามต่ออยู่ที่ใดหมองใดก็ให้พี่น้องเฮานะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากตามไปเป็นกำลังใจให้สมองสมองเด้อนะครับผมนะครับ หมื่นไม้แค่ใจเอื้อมนะครับผมนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของ นะครับอแคนดงนะครับก็ได้เลยเด้อครับพี่น้องนะครับผม1ไลค์1แชร์นะครับ1คนกดติดตามนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปต่ออีกนะครับวันนี้นะครับเราจะเดินทางยาวกันเลยนะครับเดินทางยาวกันจนถึงวันที่26 27 28นะครับต่อโดยเลขเจนางต่อเลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะต้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างนะครับผมอาจสิมืดได้เด้อพี่น้องมันมืดๆนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์เด้อ